ครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมา รีวิว เครื่องสักนะครับ เป็น เครื่องสักที่ทางร้านเราขายอยู่ นะครับ เครื่องนี้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จะมาดูว่าสักยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำการสักสีไปด้วยเลยในตัวนะครับสำหรับงานชิ้นนี้ เป็นงานเล็กๆ เป็นผีเสื้อตัวเล็กๆ ใช้เวลาไม่นาน นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะครับผม ในชิ้นนี้ครับจะมีเทคนิคอันนึงที่คือเทคนิคที่เราจะเอาสีดำอะไปรองพื้นก่อนก็คือการที่เราไล่ shading บางๆตรงปีกอย่างนี้ ลองซูมเข้ามาดูตรงปีกนี้ เราไล่บางๆเพื่อที่จะทำให้สีม่วงกลายเป็นสีม่วงเข้มแต่ไม่ใช้สีม่วงเข้มแต่ใช้สีดำรองพื้นไปก่อน เกลี่ยบางๆบางๆลงบางๆก็พอ สะบัดสะบัด นี่ใช้น้ำหนักหมึกอันเดียวเลย ไม่มีน้ำยาผสมเลยนะครับอันนี้เทคนิคนี้คือการใช้ น้ำหนักของมือเราเองไม่ได้ใช้น้ำหนักของสีมาช่วย หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเข็มละนะครับเพื่อให้เราทำงานได้เร็วขึ้นก็จะเป็นเบอร์ ห้า อาร์ เอส นะครับ เรื่องไฟผมใช้ไฟห้า นะครับอันนี้เครื่องสักที่ขายเน้นย้ำอีกทีนึง ใช่ลงสีที่เข้มก่อนนะคือสีม่วงใช่ไหมนี่สีม่วงสะบัดไป เราจะเอาให้เข้มหน่อยชิ้นนี้ นี่ติดเลยเห็นไหมทีเดียว ใช้เข็มเบอร์ใหญ่ในพื้นที่ที่เล็กมันก็จะติดไวแต่ก็ต้องระวังมันออก ออกนอกกรอบอย่าลืมเปลี่ยนมุมของทิชชู่ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวสีดำจะติดลงไปในสีม่วง ครับนี่เทคนิคเล็กๆน้อยๆสะบัดออกไปดึงผิวให้ตึง ครับ สะบัดออกไปดึงผิวให้ตึง เดี๋ยวเราจะไปทับตรงนั้นให้ดูตรงที่เราบอกว่าเราใช้เป็นสีเข้มมารองพื้นก่อน สีดำใช่ไหมนะ ก็คือเราก็เอาสีม่วงนี่แหละอัดลงไปเลย สีม่วงสีอ่ะส่วนใหญ่แล้วต้องผสมน้ำยามิกอยู่แล้วครับ อย่าพลาดเด็ดขาดให้ให้ผสมไว้ก่อนจะมากจะน้อย แต่มันจะกลายเป็นสีม่วงเข้มแล้วเห็นไหมมันไม่แน่ใจว่าในกล้องมันจะมองเห็นหรือเปล่า มันจะเป็นม่วงเข้มแล้ว ดู อ่าแต่นี่ยังเป็นสีดำอยู่เลยฝั่งนี้ ต้องต้องมองด้วยตาแหละ แต่ลองไปทำตามดูลองไปทำตามดู เราใช้เทคนิคนี้เกือบทุกงานเลยนะที่สักที่เห็นในเพจใน ไอ จี สำหรับคนที่อยากเรียน นะมากกว่านี้ก็ก็เรียนกันมามาเรียนกันได้มีทั้งคอร์สออนไลน์คอร์สตัวต่อตัวแล้วแต่ใครสะดวกแบบไหน ตรงนี้เราก็จะอัดหน่อยสีพวกนี้เราต้อง ต้องระวังนิดนึงเรื่อง สมมุติเราเห็นว่ามันแดงเราอย่าไปฝืนมันเลือดออกเราอย่าเพิ่งไปฝืนมันเราปล่อยให้เลือดมันหมดก่อนแล้วค่อยกลับมาเติม
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอักเสบนะครับ เราจะลงสีชมพูนิดนึง นะครับชิ้นนี้จะเป็นม่วงม่วงชมพูชมพูเนาะ อันนี้เราเห็นนะมุมก็วิ่งเข้าหา เปลี่ยนมุมทิชชู่ อย่าไปกลัวมัน บางทีไอ้จุดแดงอ่ะมันแดงเข้มกว่ากว่าสีอีกนะแต่อย่าคิดว่ามันไม่ติดนะเหมือนสีเหลืองอย่างเงี้ย คนก็แบบกลัวว่าสักยากเนาะ
อืม
แต่มันติดนะมันติดของมันอย่าไปฝืนมันหลายอย่างเราก็อย่าไปฝืนมันนะชีวิตก็เหมือนกัน อย่าไปฝืนนายกก็อย่าไปฝืนนะ ไม่ไหวแล้วอย่าไปฝืน
โอเค
วิธีการเหวี่ยงเข็มอะ สมมุติเราเหวี่ยงไปทางใดทางหนึ่งก่อนแล้วเราก็ทำเหมือนเป็นเครื่องหมายบวกอะมันก็จะเนียนขึ้นไปไปแบบบวกมันอะหรือจะไปในทางเดียวเพื่อโชว์ความเป็นดอทอยู่ก็ได้แล้วแต่ว่า
อ๋อ
character ของช่างแต่ละคนเป็นแบบไหน
อ๋อมันมีหลายแบบเนาะ
ไม่มีผิด ใช่ครับไม่มีผิดไม่มีถูก ผมจะลงสีสุดท้ายสีขาว นี่ใช้เวลาไปสิบนาทีเห็นไหมครับเครื่องตัวนี้มันบอกเวลาด้วยว่าเราสักไปกี่นาที
โอ้โหไหวปะ
ลงบางจุดที่เราเว้นไว้สีขาวอาจจะต้องเว้นไว้นะครับ มันไม่สามารถทับสีอื่นได้เนาะ
หมายถึงว่าจะต้องเว้นพื้นที่ไว้สักสีขาวไปเลย
ใช่เว้นพื้นที่ผิวไว้ ใส่นิดๆเป็นไฮไลท์น่ารักน่ารัก เห็นไหมมันก็เห็นสีขาวขึ้นมานะ
อืม
สีขาวต้องกดลึกๆหน่อย มันจะไม่ค่อยติด มันจะเจ็บที่สุดเลยสีขาวเนี่ย
เป็นสีที่เจ็บที่สุดเนาะ
ใช่
ต้องระวัง
แล้วก็อย่าไปอย่าไปเติมมันเยอะเกินไปบางครั้งเอ๊ะไม่ติดเลยปล่อยเลยเดี๋ยวผิวช้ำผิวอักเสบ ปล่อยมันซะ พอละแค่นี้ เสร็จเรียบร้อย นี่ทิชชู่แผ่นเดิมนะครับพลิกด้านทิชชู่แผ่นเดียวงานชิ้นหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย ใช้เวลาสิบสองนาทีไฟเนี่ยก็ยังห้าเหมือนเดิมเข็มสองเล่ม
อืม
สาม อาร์ แอล แล้วก็ ห้า อาร์ เอส
อืม
นะครับแค่นั้น โอเค สิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องความสะอาดเนาะ มือเนี่ยอย่าไปจับนั่นจับนี่เลย เราจับแค่เข็มเครื่องสัก แล้วก็ผิวของลูกค้าแค่นั้นพอ ทิ้งท้ายนะครับผมก็ถ้าใครสนใจ เดี๋ยวเครื่องก็ มันมีมาเรื่อยๆแหละนะแต่มันต้องใช้เวลาเพราะว่าคนอ่ะซื้อเยอะมันขายมาหมดอะไรเงี้ย
เออมัน
ผมว่าราคามันโอเค แล้วก็ ผมใช้มานี่เข้าปีที่สองละ
อืม
มันทนมากๆนะครับผมก็เลยเอามาแบ่งปันกัน นะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ค่ะ
Big Ink Tattoo Studio นะครับผมเราจะมีคลิปใหม่ๆเนี่ย มาลงทุกวันอาทิตย์บ่ายสามโมงนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนติดตามด้วยนะครับ
เขียนกันด้วย
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ